มาขอความช่วยเหลือคุณกันจอมพลังหลังจากเรื่องผ่านไปเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะเป็นอดีตมิสแกรนด์สิงห์บุรีค่ะน้องถูกเธอใช้คำว่าไฮโซเก๊หลอกบอกว่าเป็นลูกหลานองคมนตรีแล้วก็มี power บารมีหลายๆอย่างที่ทำให้ครอบครัวเธอเชื่อแล้วก็เลยหลงลงทุนไปแต่บอกว่าเรื่องนี้เอาจริงก็มันก็เทาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะคือ ไฮโซเก๊ตามที่เธอกล่าวอ้างเนี่ยเขาอ้างว่าเขามีบ่อนอยู่เขมรนะคะ แล้วก็จะหลอกให้ไปลงทุนจำนำรถอยู่ที่กัมพูชาเห็นไหมต้นเรื่องก็เทาแล้วไง พอมันเทาแล้วครอบครัวเธอตัดสินใจไปลงทุนมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายไม่ได้ตังคืนแล้วก็เหมือนมีเหยื่อเพิ่มเติมเธอก็เลยตัดสินใจให้คุณกันจอมพลังเป็นคนกลางในการประสานช่วยเหลือนี่คือคุณน้ำฝนอลิลพัฒน์ศรีสิริรังสีมากุลนะคะ สูญเงินอยู่2ล้านบาทค่ะรู้จักไฮโซเก๊2ปีที่แล้วค่ะ ผู้ชายมีอายุประมาณ38ปีเจอกันเพราะว่าเพื่อนของชายคนนี้เข้ามาจีบเธอแล้วก็นัดทานข้าวกันต่อมาไฮโซเก๊รู้ว่าเธอมีเงินจาก Forex 3D ก็อาสาช่วยทวงเงินได้เงินจริงแค่บางส่วน แล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นลูกบุญธรรมองคมนตรีไม่มีสัญชาติไทยอ้างว่าตัวเองไม่ใช่คนไทย บางครั้งที่มาหาก็เหมือนมีรถนำขบวนมีบอดี้การ์ดติดตามรวมถึงเคยพาไปกินข้าวกับสส สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้เธอหลงเชื่อนะคะ ต่อมามีคุยกันประมาณ2อาทิตย์ไฮโซเก๊ชวนไปลงทุนจำนำรถที่เขมรค่ะ อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ่อนสุดท้ายคุณแม่สูญตังลงทุนไป1ล้านบาทส่วนเธอเสียเงินไป600,000ทำทีติดต่อจะซื้อที่ดินเพราะว่าแม่เธอเป็นนายหน้าขายที่ค่ะแต่ฝั่งนั้นไม่ได้มาตามนัดและไม่ได้ซื้อที่ดินจริงๆก่อนหน้านี้ไฮโซเก๊ยังเคยเปิดเงินในบัญชีให้ดูเห็นว่ามีเงิน 20-30 ล้านบาท และยังเปิดแชทที่คุยกับคนเบื้องสูงเรื่องที่ดินให้ดูด้วย สุดท้ายเอะใจเพราะว่าทุกอย่างที่ตกลงกันไว้ไม่เป็นไปตามที่พูดพอทวงตังคืน ก็ไม่ได้คืนค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการไปแจ้งความแต่เรื่องเงียบไม่มีความคืบหน้าตำรวจบอกว่าเงินที่โอนไปลงทุนเป็นชื่อบัญชีของพี่สาวไฮโซเก๊ซึ่งเป็นคุณครูอยู่ที่อุทัยธานี ก็ถอนแจ้งความค่ะให้เหตุผลว่าพี่สาวไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง สิ่งที่ทำให้เชื่อไฮโซเก๊มาโดยตลอดเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอกับแม่ขึ้นเครื่องจะไปต่างจังหวัดแต่เกิดปัญหาเข้าเกตไม่ทันประตูเครื่องปิดอันนี้เป็นไปตามกฎกติกาอยู่แล้วแต่ทู่ซีค่ะ จะขอขึ้นเครื่องให้ได้
อืม
ก็เลยโทรหาไฮโซเก๊
อืม
เขาบอกว่าเขาโทรติดต่อใครก็ไม่รู้10 นาทีปรากฏว่าประตูเครื่องเปิดให้เธอกับแม่ขึ้น
โอ้โห เจ๋งเลยอ่ะ
แต่ไม่เจ๋งอะคุณผู้ชม
ไม่ ไม่
เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
ไม่หมายถึงว่าคือในมุมของผู้หญิงคนเนี้ยเขาคงคิดว่าแบบไฮโซแม่งมี power จัดอ่ะใช่ป่ะ
เธอคิดแบบนั้นเธอคิดแบบนั้น
ใช่ป่ะเออ
แต่เป็นเรื่องที่ผิดมารยาทของการขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วไปไม่ทันก็ถือว่าตกเครื่องนะคะแต่นี่ทู่ซีจะเปิดเครื่องบินเปิดประตูแล้วก็ขึ้นให้ได้และปรากฏก็ขึ้นได้จริงๆไงคะลองฟังดูค่ะ
โปรไฟล์เขาด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เราเชื่อค่ะ เหมือนเขามาวันแรกที่ไปดูที่กับคุณแม่เงี้ยเขาก็เปิดแอปธนาคารให้ดูค่ะว่าเนี่ยมีเงินในบัญชีเขาแบบประมาณ 20-30 ล้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เปิดแชทที่แบบคุยกับเบื้องสูงต่าง ๆ อะไรเงี้ยให้ฟังค่ะ แล้วก็มีรถนำขบวนค่ะ แล้วก็มีบอดี้การ์ดมาเต็มเลยค่ะ
แล้วตัวเขาเนี่ยมีตำแหน่งหรือว่ามีหน้าที่การงานอะไรระดับสูงไหมถึงแบบมี power
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบ่อนอยู่ที่นู่นค่ะ
คือเขาบอกเป็นเจ้าของบ่อนเลย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่
แต่
คือเขาเคยเป็นคนไทยแต่ว่าถูกแบบว่าคนที่นู่นรับไปเลี้ยงก็เลยไม่มีสัญชาติไทยค่ะ คือมันเริ่มแปลกๆ เพราะว่าทุกอย่างค่ะ อย่างที่คุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจะซื้อ แล้วเขาก็บอกเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยเงินจะได้แล้ว แล้วพอจะได้จริง ๆ ก็ไม่ได้
จากการพูดคุยถึงความสัมพันธ์ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่ได้ลึกซึ้งกันนะเป็นแค่คนรู้จักลักษณะเหมือนพี่น้องแต่กลับถูกหลอกให้ลงทุนจนสูญเงินเป็นล้านค่ะและไฮโซเก๊ยังแสดงภาพลักษณ์น่าเชื่อถือทั้งเรื่องรถนำขบวนเอ่ยเรื่องคุณนะคุณปิ๊ก
อืม
พอมีรถนำขบวนเนี่ยหลายเรื่องแล้วเหมือนกันนะทำให้แบบดูน่าเชื่อถือแคปหน้าจอสนทนาพูดคุยเป็นลูกบุญธรรมองคมนตรีมาให้ดูรวมถึงอ้างว่าเดินทางไปวังบ้างอะไรบ้างอ้างเบื้องสูงอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ทราบว่ามีผู้เสียหายหลายคนโดนไฮโซเก๊คนนี้หลอกก็อยากให้คนที่ถูกหลอกนำเรื่องร้องเรียนเหมือนที่เธอออกมาเหมือนกันค่ะจะได้เพิ่มต่างกรรมต่างวาระ เหยื่อหลายคนเธอว่าอย่างนั้นนะคะจากนั้นคุณกันได้พาน้องน้ำฝนและคุณแม่ไปติดตามความคืบหน้าที่สน.บวรมงคลหลังแจ้งความไปตั้งแต่พฤษภาคม 65 นะคะโดยมีพันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิ์ผลผู้กำกับการมาร่วมพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนื่องจากเพิ่งย้ายเป็นผู้กำกับได้แค่2 เดือนเบื้องต้นพันตำรวจเอกนิธิบอกว่าไฮโซเก๊คนนี้หรือว่านายบอสมีหมายจับที่สน.บวรมงคล2หมายนะ ข้อหาคือร่วมกันฉ้อโกงและท้องที่อื่นอีก3หมายข้อหาร่วมกันฉ้อโกงเหมือนกันส่วนผู้ต้องหาที่ร่วมทำผิดที่เป็นพี่สาวได้เชิญตัวมาสอบสวนแล้วตั้งแต่ปี 65 แต่เจ้าตัวให้การปฏิเสธสำหรับการตามตัวในบอสนะคะได้กำชับฝ่ายสืบสวนเร่งรัดหาตัวส่วนเส้นทางการเงินค่ะตำรวจจะทำหนังสือประสานไปยังปปง.เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรื่องก็ถูกกระเตื้องขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อละกัน
เรื่องคล้ายๆไฮโซหมูกรอบกับน้องคะน้าเลยนะ
ใช่เหมือนกันเลย
ถอดแบบมาแนวเดียวกันเปียบเลยแหละแต่อาจจะเปลี่ยนเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะแต่เส้นในการเล่าเรื่องแล้วก็พยายามจะทำให้ตัวของน้องเชื่อเนี่ยคล้ายๆกันเลยมีรถนำอย่างงุ้นอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ้างเบื้องสูง
โอ
พูด้คุยผ่านแชทกับบุคคลสำคัญอะไรอย่างนี้
นะก็เป็นเหมือนสตอรี่แบบเดิมๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปนะถ้ามีคนมาหลอกเราในรูปแบบนี้อย่าไปเชื่อเด็ดขาดเลยนะ
ใช่